สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกนะคะ วันนี้เรามีประเด็นที่กำลังร้อนแรงมากๆเลย ทั้งเรื่องสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา แล้วก็ภาพรวมเศรษฐกิจที่ หลายคนน่าจะเริ่มกังวลกันแล้ว ข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้ส่วนใหญ่ก็มาจากบทสัมภาษณ์ของพลเอกรังสีกิติยานชับ อดีตผู้ทรงคุณวุฒิกลาโหม แล้วก็ตอนนี้ท่านเป็นหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจด้วย ที่ท่านให้สัมภาษณ์ไว้กับทาง Top News Live นะคะ เราก็จะมาลองทำความเข้าใจดูค่ะว่าปัญหามันซับซ้อนยังไง การตัดสินใจของรัฐบาลที่ผ่านมาเป็นยังไง แล้วก็แนวโน้มข้างหน้าเนี่ยทั้งเรื่องความมั่นคง เรื่องปากท้องจะเป็นยังไงต่อไป เอาละค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ประเด็นแรกชายแดนที่ปอยเปตพลเอกรังสีท่านมีมุมมองเรื่องที่เรียกว่ากล่องดวงใจของฝั่งกัมพูชา น่าสนใจมากเลยค่ะ
ครับ คือแนวคิดของท่านพลเอกรังสีเนี่ยน่าสนใจตรงที่ว่า ถ้าฝ่ายไทยเราแสดงท่าทีบางอย่าง หรือดำเนินการอะไรที่มันไปกระทบกับกลุ่มอาคารสำคัญสำคัญที่ปอยเปตที่ท่านเรียกว่ากล่องดวงใจนะครับ อาจจะเป็นพวกศูนย์กลางธุรกิจ ตึกสำคัญสำคัญไม่กี่แห่ง
ค่ะ
ท่านมองว่าแค่นี้ก็อาจจะพอให้กัมพูชาต้องหันมาเจรจาแบบจริงจังมากขึ้นแล้ว
หมายความว่าแค่ไปแตะตรงกล่องดวงใจนี้ ก็อาจจะเป็นเหมือนกุญแจต่อรองถึงขั้นว่ากัมพูชาอาจจะไม่กล้ายกเรื่องผลประโยชน์ในอ่าวไทยมาพูดอีกเลย ขอแค่เปิดด่านก็พอใจแล้วอย่างนั้นเหรอคะ
ตามมุมมองท่านก็อาจจะเป็นไปได้ถึงขนาดนั้นครับ และที่สำคัญเลยนะ ท่านย้ำว่าปัญหาผลประโยชน์ทับซ้อนแถวชายแดนโดยเฉพาะฝั่งสระแก้วเนี่ย มันไม่ใช่เพิ่งเกิด แต่มันมีมานานมากแล้วนะครับ 40-50 ปีได้ เกี่ยวพันกันหมดทั้งไทยเทาเขมรเทา แล้วหลังๆก็มีจีนเทาเข้ามาแจมด้วย
โห ฟังดูซับซ้อนกว่าที่เราเห็นในข่าวเยอะเลยนะคะเนี่ย
แน่นอนครับ คือพอมีการปิดด่านขึ้นมาปุ๊บ แล้วมีคนออกมาเคลื่อนไหวเรียกร้องให้เปิด หรือพยายามจะขอเปิดจุดผ่อนปรนเพิ่มเนี่ย มันก็โยงใยกับเครือข่ายผลประโยชน์พวกนี้แหละครับคำว่าจุดผ่อนปรน ถ้าจะอธิบายง่ายๆ ก็คือ เหมือนอนุญาตชั่วคราว ให้คนที่บ้านอยู่แถวนั้น ข้ามไปมาได้ ใช้เอกสารคล้ายๆ border pass ยังไม่ใช่ด่านถาวรเต็มตัว
ขุมทรัพย์ใหม่ของกลุ่มผลประโยชน์
ถูกต้องครับ มันเหมือนเป็น step แรกที่หลาย ๆ ฝ่ายก็จับตามองกันอยู่
แล้วตอนนั้นที่คุณอนุทินชาญวีรกุลเป็นนายก ท่านประกาศชัดเลยว่าจะไม่เปิดด่าน แล้วก็มอบอำนาจให้กองทัพจัดการเต็มที่เลย จนกว่ากัมพูชาจะไม่เป็นภัยคุกคาม แล้วพลเอกรังสีท่านมองเรื่องนี้ยังไงคะ ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกไหมคะ
พลเอกรังสีมองว่าเป็นการตัดสินใจที่ฉลาดนะครับ เหมาะกับสถานการณ์ตอนนั้น เพราะว่านักการเมืองโดยเฉพาะอย่างคุณอนุทินที่มาจากสายธุรกิจ อาจจะไม่ได้เข้าใจเรื่องยุทธวิธีการทหารลึกซึ้งเท่าไหร่ การให้กองทัพที่มีความเชี่ยวชาญตรงนี้ มีอิสระในการวางแผนปฏิบัติการในพื้นที่ ก็เลยดูสมเหตุสมผล
แต่ถึงจะให้อำนาจกองทัพไปแล้วเนี่ย ถ้าสถานการณ์มันล่อแหลมมากๆ การตัดสินใจสุดท้ายจริงๆ ก็ยังต้องเป็นนายกอยู่ดีใช่ไหมคะ
แน่นอนครับพลเอกรังสีชี้ว่าถ้ามันบานปลายไปถึงขั้นที่ว่าต้องมีการปฏิบัติการอะไรบางอย่างข้ามแดนไป เพื่อชิงความได้เปรียบหรือป้องกันภัยอะไรก็ตาม เช่น อาจจะต้องเข้าควบคุมพื้นที่สำคัญบางจุด อำนาจตัดสินใจสุดท้าย ก็ต้องกลับมาที่นายกรัฐมนตรี ในฐานะผู้นำฝ่ายบริหารอยู่ดี ซึ่งการตัดสินใจแบบนั้นนะครับ มันกดดันมหาศาล แล้วก็อาจจะต้องตัดสินใจกันในเสี้ยววินาทีเลย
ฟังดูตึงเครียดมากเลยค่ะ มีการเปรียบเทียบผู้นำกัมพูชาสมเด็จฮุนเซนด้วยคำที่ค่อนข้างแรงเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ มีการเปรียบเทียบจากพลเอกรังสีว่าเหมือนหมาบ้า แล้วก็หมาดื้อ ซึ่งก็คงสะท้อนมุมมองว่าเป็นผู้นำที่เล่นเกมยาว ไม่ยอมเสียฟอร์มง่าย ต้องการแสดงบทบาทในภูมิภาค การรับมือก็เลยต้องใช้ความระมัดระวัง แล้วก็ชั้นเชิงสูงมาก
มันก็เลยกลายเป็นบททดสอบสำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับนายกอนุทินแล้วก็พรรคภูมิใจไทยในตอนนั้น
ถูกต้องครับพลเอกรังสีมองว่า นี่คือบทพิสูจน์จิตที่แข็งแกร่งของผู้นำเลย เพราะอย่างที่บอกไป ผลประโยชน์ทับซ้อนตรงนั้นมันมหาศาล อาจจะถึงแสนล้านต่อปี แล้วมันเป็นผลประโยชน์ต่อเนื่องด้วย การตัดสินใจไม่ว่าจะแข็งหรืออ่อน มันส่งผลต่อคะแนนนิยม ต่อการเลือกตั้งครั้งหน้าแน่นอน คือเดิมพันสูงมากจริง ๆ
แต่ในความตึงเครียดนี้พลเอกรังสีก็ยังมองเห็นข้อดีอยู่บ้างใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ท่านมองเห็นอยู่สองอย่างที่น่าสนใจ อย่างแรกคือความสามัคคีของคนไทย ที่แสดงออกมาโดยเฉพาะในโซเชียลตอนที่มีข่าวว่าจะเปิดด่านนี่ โอ้โห กระแสต้านแรงมาก
ค่ะ เห็นเลยว่าคนไทยตามเรื่องนี้เยอะ
ครับ แสดงว่าคนสนใจแล้วก็รู้สึกร่วมกันเยอะ อย่างที่สองคือความเป็นเอกภาพของทหารที่ดูเหมือนจะยืนหยัดไม่ยอมถอยในการเผชิญหน้าครั้งนั้น
เหมือนที่ท่านเปรียบเปรยว่าเป็นบูมเมอแรงสินะคะ คือขว้างไปแล้วไม่รู้จะโดนเป้าหรือจะย้อนกลับมาโดนตัวเอง
ใช่ครับ ขึ้นอยู่กับการจัดการหลังจากนั้นเลย สถานการณ์นี้มันเลยเหมือนเป็นสัญญาณเตือนผู้นำในอนาคตด้วยนะ ว่าวิธีเดิมๆ ลูกเล่นการเมืองเก่าๆ อาจจะใช้ไม่ได้แล้ว เพราะประชาชนเดี๋ยวนี้ตื่นตัวขึ้นเยอะ ข้อมูลก็เยอะ จับตาดูรัฐบาลใกล้ชิด ผู้นำคนต่อไปต้องทั้งแกร่ง ทั้งเข้าใจเกม แล้วก็ต้องสื่อสารกับประชาชนให้เป็นด้วย ไม่งั้นพลาดง่าย ๆ เลย
โอเคค่ะ จากเรื่องชายแดนที่เข้มข้นมากๆ เรามาดูอีกเรื่องที่พลเอกรังสีมองว่าอาจจะหนักกว่าด้วยซ้ำ เพราะมันกระทบคนทั้งประเทศเลย ก็คือเรื่องวิกฤตเศรษฐกิจค่ะ
ใช่ครับ ท่านมองว่าเรื่องเศรษฐกิจนี่น่าห่วงจริง ๆ ครับ มีการคาดการณ์จากหลาย ๆ ที่นะ ว่าวิกฤตเศรษฐกิจโลกรอบนี้ อาจจะแรงสุดในรอบเป็นร้อยปีเลยนะ130 ปีอะไรแบบนั้น แล้วแน่นอน ไทยเราก็อยู่ในวงจรนี้เต็ม ๆ สัญญาณที่เห็นชัดขึ้นเรื่อย ๆ เลยก็คือปัญหาหนี้ครับหนี้ครัวเรือนพุ่งสูงหนี้ธุรกิจ NPL หนี้เสียในแบงก์ก็เพิ่มขึ้น
ค่ะ ช่วงนี้เห็นข่าวยึดรถยึดบ้าน ฟ้องบัตรเครดิตแทบทุกวันเลย
มันสะท้อนภาพรวมได้ดีครับ ร้านค้า SME โรงงานหลายที่ไม่ไหวจริง ๆ ต้องปิดตัวไป ป้ายขายเช่าเซ้งที่เห็นตามตึกแถวเนี่ย มันเยอะขึ้นจนน่าตกใจ ขนาดในย่านธุรกิจที่เคยคึกคักมากๆ ยอดขายก็ตกฮวบเลย บางที่ลงไป 50-70%
พลเอกรังสีท่านเปรียบเทียบว่าวิกฤตครั้งนี้เหมือนต้มยำกบ ไม่ใช่ต้มยำกุ้งปี 40 มันต่างกันยังไงคะ
อ๋อ เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพดีครับ ต้มยำกุ้งปี 40 เนี่ย มันเหมือนน้ำเดือดๆ แล้วโยนกุ้งลงไปเลย คือสถาบันการเงิน บริษัทใหญ่ ๆ ล้มก่อน ผลกระทบมันถึงกระจายลงมาข้างล่าง แต่ต้มยำกบครั้งเนี้ยมันเหมือนกบอยู่ในหม้อน้ำที่ค่อยๆ ร้อนขึ้นขึ้นทีละนิดๆ คนรากหญ้า คนทั่วไปเนี่ยโดนผลกระทบก่อนเลย จากค่าครองชีพ รายได้ลดหนี้เพิ่ม แล้วมันค่อยๆ ลามขึ้นไปชั้นกลาง และตอนนี้เนี่ยเริ่มส่งผลไปถึงคนชั้นบนแล้วด้วยครับ
มีข้อมูลสนับสนุนด้วยเหรอคะ
มีครับพลเอกรังสีให้ข้อมูลที่น่าตกใจเหมือนกันนะ ว่าตอนนี้เริ่มมีสัญญาณแล้วว่าคนที่ซื้อบ้านแพงๆ ระดับ 40-50 ล้านบาทเนี่ยก็เริ่มมีปัญหาผ่อนไม่ไหว ต้องใช้วิธีเลี้ยงงวด
เลี้ยงงวดคือยังไงคะ
คืออาจจะส่งงวดหนึ่งเว้นไป2งวด แล้วค่อยส่งอีกงวดเพื่อยื้อเวลาไม่ให้โดนยึดนะครับ ซึ่งมันแสดงว่าปัญหาหนี้สินมันกัดกินลึกกว่าที่หลายคนคิดไว้เยอะมาก
โห ฟังดูน่ากังวลมากค่ะ แล้วในเวลาสั้นๆที่รัฐบาลรักษาการบริหารอยู่ หลังประกาศยุบสภาที่น่าจะประมาณ 4 เดือนเนี่ย จะพอทำอะไรเพื่อบรรเทาปัญหานี้ได้บ้างไหมคะ
พลเอกรังสีมองว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ ที่จะแก้ปัญหาเศรษฐกิจโครงสร้างที่มันสะสมมานานขนาดนี้ได้ใน 4 เดือน แค่จัดการเรื่องชายแดนให้กัมพูชายอมคุยได้เนี่ยก็ยากแล้วนะสำหรับรัฐบาลที่มีข้อจำกัดแบบนี้
แล้วนโยบายกระตุ้นระยะสั้นอย่างคนละครึ่งที่เคยได้ผลดีล่ะคะ พอจะช่วยได้ไหมคะ
อาจจะไม่ได้ผลเหมือนเดิมหรอกครับพลเอกรังสีชี้ว่าบริบทมันต่างกัน ตอนหลังโควิดใหม่ๆ คนยังพอมีเงินออมอยู่บ้าง แล้วก็อั้นมานาน พอมีมาตรการก็ยังออกมาใช้จ่าย แต่ตอนนี้เนี่ยคนส่วนใหญ่โดนบีบจากค่าครองชีพหนี้สิน จนแทบไม่มีกำลังซื้อแล้ว NPL ที่สูงขึ้นก็ยืนยันเรื่องนี้ การอัดฉีดเงินแบบเดิมๆอาจจะไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่แล้ว
ถ้าอย่างนั้นทางออกระยะยาวที่พลเอกรังสีเสนอสำหรับรัฐบาลชุดใหม่ ควรจะเป็นอะไรคะ
ท่านเสนอแนวทางที่ต้องใช้การลงทุนใหญ่มาก ๆ เลยครับ เพื่อเติมเงินเข้าระบบเศรษฐกิจแบบจริง ๆ จัง ๆ ผ่านเมกะโปรเจกต์2โครงการหลักที่ท่านเชื่อว่าจะพลิกฟื้นเศรษฐกิจไทยได้ โครงการแรกคือ การผลักดันรถไฟความเร็วสูงเชื่อมจีน BRI ให้เกิดจริงให้ได้ ต้องเร่งเจรจาสร้างส่วนต่อขยายจากเวียงจันทร์เข้าไทย เพื่อให้เราเป็นฮับการขนส่งทางรางเชื่อมไปลาว จีน หรือไกลกว่านั้น จุดสำคัญคือการเจรจากับจีนต้องรัดกุมโปร่งใส ต้องเป็น G2G คือรัฐต่อรัฐที่ไทยไม่เสียเปรียบ เหมือนบทเรียนที่ลาวเจอมา และต้องแบ่งปันผลประโยชน์กัน ไม่ใช่ให้สัมปทานไปเลย
แล้วโครงการนี้จะช่วยเศรษฐกิจยังไงได้บ้างคะ
โอ้โห มหาศาลเลยครับ ท่านมองว่ามันจะสร้างงานเยอะมาก ทั้งตอนสร้างตอนเปิดใช้ กระตุ้นอสังหาตามแนวเส้นทาง เกิดนิคมอุตสาหกรรม นิคมเกษตรแปรรูปใหญ่ๆ ตลอดสองข้างทาง ท่านอ้างอิงข้อมูลรถไฟคุนหมิงเวียงจันทร์ที่เปิดแล้วเนี่ย ขนส่งสินค้าได้ตั้ง 5 ล้านตัน สูงกว่าเป้าอีก แสดงว่าศักยภาพมันสูงมาก
ค่ะ แล้วอีกโครงการคืออะไรนะคะ
โครงการที่ 2 คือการขุดคลองไทย Ocean Link ครับ ท่านเน้นเลยนะว่าไม่ใช่ Land Bridge ที่แค่ขนของข้ามฝั่ง แต่เป็นการขุดคลองจริง ๆ ให้เรือใหญ่ผ่านคอคอดกระได้เลย ช่วงแคบสุดระนองชุมพรประมาณ 85 กิโลเมตร เชื่อมอันดามันกับอ่าวไทยโดยตรง
เรื่องขุดคลองนี่ได้ยินมานานมากเลยค่ะ แต่ก็ยังไม่เกิดสักที มันมีความท้าทายอะไรบ้างคะ
ท้าทายก็มีแน่ครับ ทั้งเรื่องเงินทุน สิ่งแวดล้อม ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ แต่พลเอกรังสีมองว่าด้วยเทคโนโลยีสมัยนี้ โดยเฉพาะแบบคลองปานามาเฟส 2 ที่มีทั้งขุด ทั้งทำประตูกั้นน้ำ จัดการระดับน้ำทะเลสองฝั่งได้เนี่ย มันเป็นไปได้ทางวิศวกรรมแล้ว ถ้าทำสำเร็จนี่พลิกโฉมเส้นทางเดินเรือโลกเลยนะครับ
พลิกโฉมเลยเหรอคะ มันจะช่วยย่นเวลาได้ขนาดนั้นเลย
ใช่ครับ ประมาณกันว่าลดเวลาที่ต้องไปอ้อมช่องแคบมะละกาได้ 5-6 วันเลยทีเดียวสำหรับเรือใหญ่ ๆ นี่คือประหยัดต้นทุนมหาศาล ไทยจะกลายเป็นศูนย์กลางขนส่งทางทะเลที่สำคัญมากๆ ดึงดูดการลงทุนรายได้เข้าประเทศอีกเพียบ
ฟังดูยิ่งใหญ่มากจริง ๆ ค่ะ แต่แน่นอนว่าโครงการระดับเนี้ย รัฐบาลรักษาการ 4 เดือนคงทำอะไรมากไม่ได้ แล้วกำหนดการยุบสภาเดือนมกราคมที่เคยบอกไว้ล่ะคะพลเอกรังสีคิดว่าจะยังเป็นไปตามนั้นไหมคะ
พลเอกรังสีมองว่าถึงจะประกาศยุบมกราจริง หลังจากนั้นก็ยังต้องรักษาการไปอีก 4 เดือน รวมๆก็เกือบ 8 เดือน ที่อาจจะทำอะไรได้ไม่เต็มที่นัก แต่ก็มีเงื่อนไขสำคัญนะครับ คือถ้ามันเกิดวิกฤตหนักๆขึ้นมากระทันหัน เช่น สงครามชายแดนลุกลาม หรือเศรษฐกิจพังจนคุมไม่อยู่จริง ๆ การยุบสภาก็อาจจะไม่เกิดขึ้นตามนั้นก็ได้
เพราะจะถูกมองว่าหนีปัญหาหรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับ ในภาวะวิกฤต ประเทศต้องการรัฐบาลที่มีอำนาจเต็มในการตัดสินใจสั่งการ การยุบสภาตอนนั้นอาจจะถูกมองว่าปัดความรับผิดชอบไป ดังนั้น อนาคตการเมืองช่วง 6-8 เดือนข้างหน้าเนี่ยยังไม่แน่นอนสูงมากครับ
พูดถึงการเมืองก็มีอีกเรื่องที่ถกเถียงกันเยอะช่วงหลัง คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญ บางกลุ่มมองว่าเหมือนยาวิเศษเลย แก้แล้วทุกอย่างจะดีขึ้น
พลเอกรังสีไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยครับ ท่านมองว่าปัญหาหลักมันไม่ได้อยู่ที่ตัวกฎหมายหรือรัฐธรรมนูญ แต่อยู่ที่คนที่เอากฎหมายไปใช้มากกว่า ต่อให้เขียนดีแค่ไหน ถ้าคนมันจะหาช่องทางมีเล่ห์เหลี่ยม มันก็ทำได้อยู่ดี
แล้วการแก้รัฐธรรมนูญ 60 นี่มันยากง่ายแค่ไหนคะในทางปฏิบัติ
ยากมากครับ กลไกในรัฐธรรมนูญเองทำให้การแก้โดยเฉพาะเรื่องสำคัญสำคัญต้องผ่านประชามติถึง 3 ครั้ง ใช้เงินเยอะมาก คาดกันว่าอาจจะถึง 20,000 ล้านบาท พลเอกรังสีเชื่อว่าไม่น่าจะแก้สำเร็จในเวลาอันสั้น โดยเฉพาะพอมีบางกลุ่มพยายามดันให้เขียนใหม่ทั้งฉบับ ซึ่งอาจจะมีเป้าหมายการเมืองอื่นซ่อนอยู่ ท่านมองว่าการเคลื่อนไหวแบบนี้ยิ่งทำให้ประชาชนเห็นธาตุแท้ของกลุ่มการเมืองเหล่านี้มากขึ้นด้วย
แล้วท่าทีของนายกอนุทินตอนนั้นล่ะคะ ต่อเรื่องแก้รัฐธรรมนูญจะยอมทำตามแรงกดดันไหม
พลเอกรังสีเชื่อว่าผู้นำอย่างคุณอนุทิน คงไม่ฆ่าตัวตายทางการเมือง ด้วยการดันเรื่องแก้รัฐธรรมนูญ ถ้ารู้ว่ามีปัญหาวิกฤตอื่นที่เร่งด่วนกว่ารออยู่ ทั้งชายแดน เศรษฐกิจ สัญญาในอดีตก็อาจจะถูกยกเลิกหรือเลื่อนไปได้ ถ้าสถานการณ์ปัจจุบันมันบีบคั้น ผู้นำต้องจัดลำดับความสำคัญเพื่อส่วนรวม
ถ้าอย่างนั้นมองไปข้างหน้า การเลือกตั้งครั้งต่อไปที่อาจจะเกิดราวๆเดือนเมษาปีหน้า แนวโน้มจะเป็นยังไงคะ ในมุมมองพลเอกรังสี
ท่านอ้างอิงผลโพลต่างๆ ช่วงหลังนะครับ ซึ่งแนวโน้มน่าสนใจมาก คือคนส่วนใหญ่ประมาณ 75%ขึ้นไป บอกว่าเบื่อนักการเมืองหน้าเดิมๆพรรคการเมืองแบบเก่า
เบื่อเรื่องอะไรคะ
ๆ ก็คงเบื่อเรื่องการต่อรองผลประโยชน์ การซื้อตัวสส ภาพลักษณ์ที่โยงกับความล้มเหลวคอร์รัปชันในอดีตอะไรทำนองนั้นนะครับ
ความเบื่อหน่ายนี้บวกกับวิกฤตเศรษฐกิจที่หนักๆ จะส่งผลต่อการตัดสินใจเลือกตั้งไหมคะ
ต้นในรังสีเชื่อว่าส่งผลแน่นอนครับ วิกฤตเศรษฐกิจที่อาจจะหนักสุดในรอบ100 ปีเนี่ยจะเป็นปัจจัยสำคัญเลยที่ทำให้คนต้องคิดหนัก อาจจะตัดสินใจเลือกต่างไปจากเดิมมากๆ อาจจะมองหาทางเลือกใหม่ๆ ที่ให้ความหวังได้มากกว่าโซเชียลมีเดียจะมีบทบาทสำคัญมากในการให้ข้อมูลเปรียบเทียบ อาจจะไม่เลือกพรรคใหญ่เหมือนเดิมแล้วก็ได้ อาจจะให้โอกาสพรรคทางเลือก หรือคนหน้าใหม่ๆ ที่ดูน่าเชื่อถือกว่า
ฟังดูแล้วสถานการณ์ข้างหน้าเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนจริง ๆ นะคะ ทั้งความมั่นคง เศรษฐกิจการเมือง แล้วพลเอกรังสีมีคำแนะนำอะไรให้ประชาชนทั่วไปบ้างคะ ว่าควรจะเตรียมตัวรับมือยังไง
ท่านเน้น 3 ข้อหลักๆ เลยครับ ที่ประชาชนควรทำเร่งด่วน เพื่อเตรียมรับมือสถานการณ์ช่วง 8 เดือนข้างหน้า ไปจนถึงปีหน้า ที่คาดว่าจะหนักหนาสาหัส ข้อแรกสำคัญสุดเลย ถือเงินสดครับ ท่านย้ำเลย cash is king ในยามวิกฤต ต้องพยายามเก็บเงินสดไว้กับตัวให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ไม่ว่าจะฝากแบงค์ที่เบิกง่าย หรือเก็บไว้ที่บ้าน เงินสดจะเป็นอาวุธสำคัญในการประคองตัวให้อยู่รอด
ข้อ 2 คือเรื่องการวางแผนการเงิน
ใช่ครับ ต้องวางแผนการเงินอย่างเข้มงวดที่สุด ดูรายรับรายจ่ายครอบครัวละเอียดละเอียดเลย เตรียมรับมือว่ารายได้อาจจะลด หรืออาจจะตกงาน ต้องตัดรายจ่ายฟุ่มเฟือยออกให้หมด พลเอกรังสีประเมินว่าวิกฤตนี้อาจจะยาว อย่างน้อย 5 ปีหรือมากกว่านั้น ต้องปรับวิถีชีวิตลดมาตรฐานลงมาบ้าง
และข้อสุดท้าย การปรับตัวเรื่องงาน
ถูกต้องครับ ข้อ 3 ต้องวางแผนหารายได้เสริม หรือเตรียมปรับเปลี่ยนอาชีพ เพราะกำลังซื้อมันหดตัวแรงมาก ท่านคาดว่าอาจจะเหลือแค่ 20-30%ของปกติ ทำธุรกิจแบบเดิม เปิดร้านอาจจะไม่รอดแล้ว ต้องคิดหาทางใหม่ๆ อาจจะต้องหาทักษะใหม่ เปลี่ยนไปทำงานที่ตลาดยังต้องการ หรือหาอาชีพเสริม
นอกจาก 3 ข้อนี้มีคำเตือนอื่นอีกไหมคะ
มีครับ ท่านเตือนหนักแน่นว่า อย่าก่อหนี้ใหม่เด็ดขาดช่วงนี้ เพราะจะเป็นภาระหนักมาก แล้วก็ให้จับตาสถานการณ์ต่างประเทศดีๆ โดยเฉพาะความขัดแย้งระหว่างขั้วอำนาจใหญ่ ถ้าเกิดสงครามใหญ่ขึ้นมาจริง ๆ มันจะยิ่งซ้ำเติมเศรษฐกิจให้แย่ลงไปอีก สรุปคือ ท่านมองว่าคนไทยกำลังจะเข้าสู่ survival mode สภาวะตัวใครตัวมัน ปากกัดตีนถีบเพื่อเอาตัวรอดจริง ๆ
ฟังแล้วก็หนักใจเหมือนกันนะคะ จากที่คุยกันวันนี้ทำให้เห็นภาพความท้าทายที่ซับซ้อนรออยู่ข้างหน้าเยอะมาก ทั้งเรื่องชายแดนที่เดิมพันสูง วิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ที่กระทบทุกคน การตัดสินใจของผู้นำ ข้อเสนอทางออกใหญ่ ๆ และคำแนะนำให้ประชาชนเตรียมตัวขั้นสุด
มันทำให้ต้องกลับมาคิดต่อเลยนะครับว่า ท่ามกลางความผันผวนทั้งหมดนี้ ทั้งการเมืองเศรษฐกิจสังคมระหว่างประเทศ อะไรคือภูมิคุ้มกันที่แท้จริง ที่เราทุกคน ทั้งระดับบุคคล ครอบครัว สังคมไทยโดยรวม ต้องรีบสร้างขึ้นมา เพื่อจะพาตัวเองและประเทศ ให้ผ่านช่วงเวลาที่ท้าทายมาก ๆ นี้ไปให้ได้
เป็นคำถามสำคัญทิ้งท้ายให้เราได้คิดกันต่อนะคะ ขอบคุณที่ร่วมติดตามการพูดคุยเจาะลึกของเราในวันนี้ และพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ รายได้ลดหนี้เพิ่ม แล้วมันค่อยๆ ลามขึ้นไปชั้นกลาง และตอนนี้เนี่ยเริ่มส่ง